มาแล้วนะครับ น้องมีตังครับพาแม่มาแล้วนะครับ
ไป
โอ้โหแดดส่องตอนเช้านะครับ แดดส่องตอนเช้าน้องมีตังก็จะไปไหนครับ ไปไหนครับ
โอ้ อันนี้ ไปเปล่า รองเท้าไปไหน ไปเปล่า รองเท้าไปไหนอะ ฮะ
ครับคุณแม่นะครับ ใส่รองเท้าให้น้องมีตังนะครับ
ไปไปลุกลุก ลุก
อุ้มไปแล้วนะครับ รองเท้าหลุดนะครับ <laughs> มีตังรองเท้าหลุด
อ่ะ
อ้าวมาเปิดประตูให้แม่ด้วยนะอ๋อนั่น
อ่ะ เปิดดิลูก
นั่นนั่น
เปิดประตู
นั่น
เปิดดิดึงดิ ดึง อ่ะ ดึง ดึง ไปแล้วนะ
บายบาย บายบาย
ไปแล้วนะ
บายบาย ปิดประตู
ปิดประตู
ส่งจูบดิ
จ้าเอ
แปะมือ
แปะมือแปะมืออีก